สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการญอหญิงอย่าหยุดสวยกับต๊อชฐานิตการจนะมณีเสถียรค่ะ สนับสนุนโดยยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตรา แอลดี นะคะ พูดถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ สาวๆเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือคำว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ฮอร์โมนสำหรับเพศหญิงโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งส่งผลทั้งในเรื่องของระบบภายในนะคะ ตั้งแต่วัยแรกเริ่ม วัยสาวนะคะ เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ไปจนถึงวัยทองเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะก็มีปัญหาโดยเฉพาะวัยทองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดเมื่อยนะคะ อาการหงุดหงิดอารมณ์เสียค่ะ ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายภายนอกด้วย รวมไปถึงอาการตกขาวที่ส่งกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ แน่นอนว่าวันนี้ค่ะเรามีวิทยากรรับเชิญพิเศษนะคะ ที่จะมาไขข้อข้องใจ ซึ่งท่านจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย แล้วก็ระบบภายในของคุณผู้หญิงโดยเฉพาะพลาดไม่ได้ในช่วงหน้าค่ะ
ในโลกของความวุ่นวายและการแข่งขัน ผู้หญิงต้องแบกรับภาวะความกดดันในการรักษาสมดุลระหว่างการประกอบอาชีพ ชีวิตสมรส การเลี้ยงดูลูกและงานบ้าน ซึ่งส่งผลเสียหายต่อทั้งสุขภาพและร่างกาย ที่แย่ไปกว่านั้น ผู้หญิงบางคนไม่สนใจดูแลสุขภาพความอยู่ดีกินดีของตนเอง ในสภาวะความกดดันเหล่านี้ ส่งผลให้ผู้หญิงเกิดปัญหาต่างๆตามมา เช่น อาการอันเป็นผลจากฮอร์โมนไม่สมดุลที่เกิดขึ้นบ่อยในผู้หญิง อาการก่อนมีประจำเดือน สูญเสียความยืดหยุ่นและความต้องการทางเพศ อาการเนื่องมาจากหมดประจำเดือน และรวมไปถึงอาการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ หน้าท้องกลมตึงคล้ายคนตั้งครรภ์ มีกลิ่นภายใน มดลูกหย่อน กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ มีลมเข้าออกช่องคลอด กล้ามเนื้อหย่อนไม่กระชับ ผิวไม่สวยหยาบกระด้าง ปัญหาต่างๆเหล่านี้ โชคยังดีที่ธรรมชาติรู้ว่าการเป็นผู้หญิงนี้ไม่ง่ายนัก ดังนั้น ธรรมชาติจึงให้วิธีการแก้ปัญหาสุขภาพผู้หญิง ซึ่งเป็นขุมสมบัติอันมีค่ายิ่ง นั่นก็คือ ยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตรา แอลดี แก้อาการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ ขับน้ำคาวปลา ใช้แทนการอยู่ไฟ รับประทานได้ตั้งแต่วัยเริ่มประจำเดือนจนถึงวัยทอง มีส่วนผสมของว่านชักมดลูก โสม ตังกุย และสมุนไพรอื่นๆอีกมากมาย 1 กล่องบรรจุ 50 แคปซูล ทะเบียนยาเลขที่ G301/52 และได้ตราสัญลักษณ์ฮาลาล สนใจติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081 726 2204 081 726 2204 ยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตราแอลดีชื่อนี้สตรีมั่นใจ
ค่ะและแน่นอนนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษแล้วด้วยค่ะอาจารย์ธนัทเหลืองไพศาลกุลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะฮอร์โมนเนี่ยมีความจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศหญิงใช่ไหมคะอาจารย์
มากๆเลยครับเพราะว่าตัวเอสโตรเจนเนี่ยก็คือมีในเฉพาะผู้หญิงของผู้ชายไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสังเกตว่า คือไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่อายุมากนะฮะฮอร์โมนตัวนี้ถึงจะหมด
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยไปผ่าตัดมดลูกเนี่ยก็คือเกิดความผิดปกติก็จะไม่มีฮอร์โมนตัวนี้ถามว่าผลข้างเคียงเป็นยังไงเคยได้ยินไหมฮะวันนี้อารมณ์เสียเมนไม่มาหรือไง
อืม ค่ะ ประจำเลยคุณผู้หญิงมักจะอ้างเวลาอารมณ์ไม่ดีก็คือเกี่ยวกับระบบประจำเดือนมาก็หงุดหงิดไม่มาก็อาจจะหงุดหงิดด้วยค่ะ
<laughs> เออ ใช่ ใช่ฮะก็หงุด ใช่ ทีนี้พอฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่มีปุ๊บมันก็จะส่งผลเสียถึงมดลูกอย่างที่บอกไปแล้วว่าคือมดลูกเราปกติเนี่ยมันจะเป็นรูปตัววี
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยนะฮะจะมีการขับของเสียออกทุกๆเดือน
ค่ะ
เมื่อเป็นรูปตัววีมดลูกปกติเนี่ยเมื่อมันขับออกมาทุกเดือนเนี่ยมันจะขับมาได้หมด แต่ถ้ามดลูกผิดปกตินะฮะวางต่ำหน่วงโตเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวยู
อืม ค่ะ
มันก็จะมีแก้มลิงเพราะฉะนั้นสิ่งตกค้างเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันจะส่งผลของคนที่เป็นที่เกริ่นไว้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นอะไรนะตกขาว
ตกขาวเป็นผลได้หมดเลยนี่คือมาจากมดลูก
ตกขาว ใช่แล้วก็ ถูกต้องแล้วอนาคตจะคือจะพัฒนาไปเป็นในเรื่องของซีสต์ช็อกโกแลตซีสต์เป็นพังผืดแล้วก็เป็นมะเร็งในที่สุด
ค่ะ อืม โอ้โหฟังแล้วตกใจขออนุญาตย้อนนิดนึงค่ะอาจารย์ขาคำว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยคือฮอร์โมนเพศหญิง
อันนี้อันตราย ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะปกติในร่างกายผู้หญิงทั่วๆไปเขาก็มีฮอร์โมน
จะมีผลิตมาอยู่แล้วฮะจะมีต่อมอยู่ตัวที่เขาจะผลิตฮอร์โมนตัวนี้มา
มีอยู่แล้ว ค่ะ
แต่นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีมดลูกอยู่นะฮะ
ถ้าสมมติว่าอายุมากขึ้นหรือมดลูกทำงานผิดปกติฮอร์โมนตัวนี้มันก็จะผิดปกติด้วยเหรอคะอาจารย์
มันจะน้อยการหลั่งฮอร์โมนมันจะน้อยเมื่อการหลั่งฮอร์โมนจะน้อยที่เขาบอกว่าเป็นวัยทองไง
อืม
ทีนี้พอฮอร์โมนมันน้อยปั๊บกลไกการทำงานของผู้หญิงเนี่ยมันจะ
อ๋อ
drop พอมัน drop ปุ๊บเนี่ยนะฮะสิ่งที่มาเร็วที่สุดก็คือตกขาว
ค่ะ
สังเกตผู้หญิงเนี่ยจะหนีไม่ได้นะฮะกับเรื่องตกขาว
พูดถึงอาการผิดปกติของผู้หญิงเนี่ยนะคะสังเกตได้เลยนะคะก็คือมีอาการตกขาวทีนี้เราจะมาสังเกตตัวเองกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าตกขาวแบบไหนคือปกติแล้วแบบไหนคือเริ่มไม่ปกติแล้วอะค่ะอาจารย์
คือปกติผู้หญิงเวลามีประจำเดือนมาเนี่ยจะมีสีขาวขุ่นนั่นถือว่าปกติ
ก่อนมีประจำเดือนจะตกขาวไหมคะคุณธรรมดา
ใช่ขาวขุ่นขุ่นเป็นธรรมดาหรือที่ว่าเหมือนเงือกปลาดุกนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ อื
ก็คือจะปกติแต่ถ้ามันพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะฮะออกมาเป็นเหมือนสีเขียวอะนะฮะอันนั้นถือว่า
มค่ะ อืม
ค่อนข้างที่จะรุนแรง
เริ่มเปลี่ยนสี
ใช่แต่ถ้าหนักขึ้นไปอีกเนี่ยเป็นแบบช้ำเลือดช้ำหนองเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
นี่ถือว่าน่าวิตกแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าไม่รีบรักษานะฮะมันก็จะเป็นช็อกโกแลตซีส
อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นพอมันพัฒนาขึ้นหมักหมมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอันตรายนะฮะเพราะฉะนั้นตัวของสมุนไพรที่เราทานเข้าไปเนี่ยคือไปทำให้กลไกของระบบ
อื ม
การทำงานของมดลูกเนี่ยนะฮะสามารถที่จะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้มาได้ทีนี้พอหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนได้กลไกการทำงานของผู้หญิงที่ก็คือปกติเพราะฉะนั้นถึงแม้จะอายุเยอะถึงจะเข้าวัยทองก็ยังติ๊งตองหลั่นลาได้ก็คืออารมณ์
ค่ะ อ๋อ อืม ก็คืออารมณ์ดีนะคะปกติสังเกตได้
ครับ แล้วระบบใช่แล้วระบบภายในก็สะอาดอย่างที่บอกเนี่ยเมื่อมันชักมดลูกไปอยู่กับที่นะฮะกลไกการทำงานก็ปกติ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะนี้
บางคนมีกลิ่นหรือว่าบางคนมีเริ่มเปลี่ยนสีแล้วของตกขาวลองสังเกตดูนะคะไม่ต้องรอวัยทองจริงๆวัยสาวทั่วไปวัยรุ่นก็เป็นได้ใช่ไหมคะ
ครับ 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 คือ ครับ เป็นได้ฮะเพราะว่าถ้ามันมีปัญหาคือบางคนเครียดอกหักแฟนทิ้งคือเป็นได้หมดฮะถ้าเกิดภาวะความเครียดนะฮะ
อืม ซึ่งบางทีมันควบคุมไม่ได้ทั้งกับแบคทีเรียสิ่งแวดล้อมภาวะความเครียด
ใช่ ใช่ครับทีนี้เรากินสมุนไพรเข้าไปปั๊บตัวสมุนไพรเนี่ยกลไกของเขาเนี่ยเขาบอกไปปรับที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุ
อืม ค่ะ
เมื่อมีการปรับที่ต้นเหตุนั่นหมายถึงว่าทำให้มดลูกเข้าอู่ขับน้ำคาวปลานะฮะทำให้ฮอร์โมนหลั่งผิดปกติเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องรอบเดือนเนี่ยพอรอบเดือนจะมาแล้วจะปวดหลังปวดตัวปวดไปหมดเนี่ยนะบางคนถึงขั้นต้องกินยาเฉพาะเลยก็คือยาเรื่องปวดประจำเดือน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ แก้ปวดบางคนเดินไม่ไหวเป็นลมไปทำงานไม่ได้ค่ะอาจารย์
ทำงานอะไรไม่ได้นะฮะนั่นคือเรื่องใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นคือไม่ใช่เฉพาะว่าคนที่อายุมากนะฮะคนอายุน้อยถ้ามีกลไกหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกเนี่ยก็มีปัญหาด้วย
อา ค่ะ ค่ะ เห็นว่าได้หมดเลยไม่ใช่แค่มดลูกระบบภายในการไหลเวียนต่างๆของเลือดคือภายนอกอย่างเช่นวัยรุ่นเนี่ยชอบเป็นการเป็นสิวเป็นฝ้าอะไรแบบนี้ก็ช่วยได้
ครับ ครับ ใช่คือถ้าฮอร์โมนนี่คือบางครั้งเนี่ยฮอร์โมนมามั่งไม่มามั่งมันเกิดความผิดปกตินะฮะมันก็คือเกิดเขาเรียกว่าการ
ค่ะ
ขับออกมานะก็ทำให้เป็นสิว
อืม นี่แหละค่ะแล้ววันนี้นะคะสมุนไพรของเราค่ะกับยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตรา แอลดี นะคะคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะคะ
ครับคือ ถ้าใครทานเนี่ยคือบอกได้เลยว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็ง ในเรื่องของช่องคลอด
คือลดภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายได้โดยเฉพาะมะเร็งที่หลายคนกลัวเหลือเกินโดยเฉพาะสาวๆนะคะเอาละค่ะและแน่นอนเพื่อให้คุณผู้ชมมั่นใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะนี่มีทะเบียนยา
ครับ ใช่ ครับ
ค่ะมีเลขที่นะคะ G301/52 เรียบร้อยถูกต้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
คือที่เป็นตำรับยาคือจริงๆแล้วเขาเป็นสูตรที่ตั้งแต่โบราณมาแล้วเขาคิดค้นขึ้นมาแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เรามาใช้เทคโนโลยีของโรงงานที่เป็นเทคโนโลยีทันสมัยมาผลิตก็เลยเห็นผลไว
ค่ะแล้วก็เป็นสมุนไพรครบถ้วนแบบนี้ด้านนี้ก็ยังมีเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายฮาลาลค่ะ
ยัง ฮาลาลก็คือการันตีว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะอิสลามก็คือทานได้
ทานได้เหมือนกัน
ครับผม
นะคะและทั้งหมดนี้เป็นสมุนไพรซึ่งพอเราทานไปแล้วเราก็จะค่อยๆเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายยังไงคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วถ้าคนที่มีปัญหาเยอะๆเนี่ยคือจากลูกค้าผมที่ทานไปเนี่ย
อืม ค่ะ
กินวันนี้ปุ๊บกลางคืนนอนเนี่ยจะเจ็บหน่วงเลยฮะที่เม็ดลูกต่ำจะเจ็บท้องน้อยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ผมก็จะถามว่ามีอะไรกับมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยเจ็บไหมเขาบอกเจ็บนั่นแหละมดลูกต่ำนะฮะ
ต้องให้อาจารย์ช่วยย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะถึงสาเหตุของการที่ทำให้มดลูกเนี่ยผิดปกติค่ะอาจารย์
ครับ คือหลักใหญ่ๆเลยเนี่ยนะฮะก็คือคนที่คลอดบุตรแล้วไม่ได้อยู่ไฟคือน้ำคาวปลาเนี่ยไม่ได้ขับออกมาอันนั้นคือประเด็นที่1นะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่2เนี่ยอย่างคนที่ทำหมันก็มีส่วนนะฮะหรือว่าแท้งบุตรและที่สำคัญคือบางคนเนี่ยไปผ่าคลอด
อืม ค่ะ
คือไม่ได้คลอดปกติ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นแบบนั้น
นะฮะส่วนใหญ่ใช่และประเด็นที่3เนี่ยอย่างคนที่ชอบทานเมล็ดพืชอ่ะเพราะน้ำมันของเมล็ดพืชเนี่ยมันจะไปขยายอุ้งเชิงกรานนะฮะแล้วก็พวกน้ำมะพร้าวอ่อนอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อนี่ก็ส่งผลนะบางคนไม่ทราบเลย
ส่งผลด้วย บางคนไม่รู้คิดว่าทานมะพร้าวอ่อนแล้วอะไรนะลูกผิวสวยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเครียดความรีบเร่งการทำงานในแต่ละวันนะฮะเครียดทุกเรื่องเลยนะฮะพอเครียดปุ๊บเนี่ยมันจะหลั่งสารพิษออกมาพอหลั่งสารพิษออกมาเนี่ยกลไกการทำงานของร่างกายเขาเรียกฮอร์โมนก็จะผิดปกตินะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยคนที่ทำงานหนักยกของยกอะไรแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนอันนี้คือสาเหตุเลย
อืม ฟังแล้วแบบแหมบางคนบอกตรงข้อหนึ่งบางคนตรงสองข้อบางคนถูกทุกข้อเลยทำมาหมดเลยแบบนั้นเพราะฉะนั้นต้องรีบหาทางเลยในการดูแลสุขภาพของตัวคุณนะคะ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องแล้วกระบวนการเหล่านี้มันก็จะส่งผลอย่างที่บอกนะฮะทำให้มดลูกผิดปกติทีนี้พอมดลูกผิดปกติปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะส่งผลกับที่เคยพูดไปแล้วว่าเวลาเขาขับประจำเดือนมาแต่ละเดือนนะฮะมันก็จะตกค้างพอตกค้างสะสมสะสมนานเข้านานเข้าก็ส่งกลิ่นก็จะมีผลมาทั้งหมดในเคสเช่นในเรื่องของช่องคลอดหลวมผิดปกติฉี่เล็ดนะฮะ
อืม ค่ะ
นะอารมณ์เสียหงุดหงิดฮอร์โมนไม่ทำงานตกขาว
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็จะเป็นพังผืดเป็นช็อกโกแลตซีสต์แล้วก็ เป็นมะเร็งในที่สุดซึ่งน่ากลัวมากนะครับ
โอ้โฮ ค่ะนี่แหละอาการนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยทองหรือวัยรุ่นก็แล้วแต่คุณผู้หญิงขาต้องดูแลสุขภาพโดยเฉพาะระบบภายในของคุณให้ดีนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะจัดพิเศษเลยนะคะเพราะว่าห่วงใยสุขภาพของคุณค่ะกับยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตรา แอลดี นะคะ1กล่องนี้นะคะก็จะมีแกะกล่องออกมาเนี่ยนะคะจะเป็นฟอยล์แบบนี้โอ้โหเขาบรรจุภัณฑ์อย่างดีเลยนะคะฉีกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังจะมี
ครับ
แยกเป็นเม็ดอีกข้างในนี่ดีมากในเรื่องของการที่แบบว่ากระบวนการผลิตความสะอาดขั้นตอนต่างๆครบนะคะนี่ออกมาเป็นแผงแผงละ10เม็ดรวมทั้งหมด50แคปซูลด้วยกันนี่นะคะ
ถูกต้อง ครับ ฮะ คือไม่มีเชื้อรา
ใช่นะคะไม่ต้องกลัวเลยในเรื่องของเชื้อราความสะอาดนะคะแล้วก็50แคปซูลนี้เนี่ยนะคะ1กล่องค่ะราคาปกตินะคะอยู่ที่750บาทนะคะวันนี้พิเศษเลยนะคะ3กล่องปกติอยู่ที่
ใช่ ครับ
2,250 ค่ะวันนี้ให้คุณผู้ชมในราคาเพียงแค่3กล่อง 2,000 บาทถ้วน
ครับ
ลดไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจค่ะก็รีบติดต่อโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่หมายเลข 0817262204 นะคะและหมายเลข 0817526228 นะคะเพื่อสุขภาพร่างกายของคุณค่ะแน่นอนว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังไม่หมดนะคะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่อาจารย์ธนัทแนะนำค่ะแต่ว่าในช่วงหลังช่วงท้ายเนี่ยนะคะเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษ
ครับ ฮะ ใช่ฮะ
ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งท่านที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
มดลูกภายในนะคะรวมถึงแน่นอนสิวฝ้าส่งผลออกมาภายนอกด้วยจะเป็นยังไงแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาได้ยังไงในช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ต้อง ครับ
อาการเหล่านี้เคยเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ ปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ หน้าท้องกลมตึงคล้ายคนตั้งครรภ์ มีกลิ่นภายใน มดลูกหย่อน กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ มีลมเข้าออกช่องคลอด กล้ามเนื้อหย่อนไม่กระชับ ผิวไม่สวยหยาบกระด้าง ปัญหาต่างๆเหล่านี้ แอลดี ตอบโจทย์คุณได้ ยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตรา แอลดี แก้อาการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ ขับน้ำคาวปลา ใช้แทนการอยู่ไฟ รับประทานได้ตั้งแต่วัยเริ่มประจำเดือนจนถึงวัยทอง มีส่วนผสมของว่านชักมดลูก โสม ตังกุย และสมุนไพรอื่นๆอีกมากมาย 1 กล่องบรรจุ 50 แคปซูล ทะเบียนยาเลขที่ G301/52 และได้ตราสัญลักษณ์ฮาลาล สนใจติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081 726 2204 081 726 2204 ยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตรา แอลดี ชื่อนี้สตรีมั่นใจ
และสำหรับช่วงนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญค่ะซึ่งเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆอีก2ท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนทั้งสองท่านชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่หน่อยแอลดีจ้ะ
ค่ะชื่อจริง
อืม
ประภัสสรดอกคำ
ค่ะหรือว่าพี่หน่อยนะคะด้านนู้นค่ะ
ค่ะ ค่ะชื่อน้องนิวเยียร์ค่ะบุษบงดอกคำค่ะ
นี่น้องนิวเยียร์กับพี่หน่อยนะคะพี่หน่อยก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพระบบภายในด้วยเหรอดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยอะตอนนี้พี่หน่อยอายุเท่าไหร่ละ
ค่ะ 40กว่า
40 กว่าๆค่ะขอโทษนะคะมีสามีมีคุณลูกหรือยังคะ
มีสองสาวค่ะ
สองสาวมีคุณลูกสองคนนะไม่ใช่สามีสองคนนะ <laughs> ลูกสาวสองคนแล้ว
ค่ะ ลูกสาวสองสาวค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่ว่ายังดูสาวอยู่เลยก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพยังไงเหรอคะพี่หน่อย
อ๋อแต่ก่อนพี่เป็นตกขาวค่ะแล้วก็คันแล้วก็มีปวดหน่วงตรงเนี้ยปวดหลัง
บนหลัง
แล้วก็จะเป็นพวกกระ
อืม
กะเต็ม
เป็นสิวเป็นอะไรเป็น
อ๋อค่ะอันนั้นคือเป็นตั้งแต่ก่อนมีลูกหรือว่าหลังมีลูกหรือไง
หลังมีลูก
หลังจากมีลูกอ๋อค่ะเป็นหนักขนาดไหนคะที่บอกอาการเนี่ยค่ะ
จ้ะ ก็คือมันจะคันด้วยอะค่ะ
คันบริเวณเอา
ช่องคลอด
ช่องคลอดเลยเอาตรงๆค่ะอ๋อมีตกขาวคัน
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงอายไหม
ก็ไม่อายก็หา
หา
ยาอันไหนที่มันจะรักษาเราได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็หาทุกชนิดเลย
ต้องตามหาต้องดูแลตัวเองค่ะ
จ้ะ ค่ะ ก็เลยมาเจอหมุนคืนมาเจอ แอลดี ก็เลยโทรสั่งสาวแพน
ค่ะตัดสินใจเอาละทานยาแคปซูลสมุนไพรนะคะของสตรีของ
จ้ะ
แอลดี แล้วเป็นยังไงบ้าง
อาการใช่ไหมคะพี่ทานไปสองแผง ก็รู้สึกว่าตกขาวที่ทานมันจะแห้งนะคะแห้งแล้วก็คือหายไปเลยแผงที่สอง เริ่มกล่องแรกนะคะเริ่มกล่องแรกแล้วแผงที่สองพี่กินรู้สึกว่าตกขาวมัน
แค่แผงที่2ก็เห็นแล้ว
แห้งแล้วก็หายไปเลยไม่มีติดกางเกงใน
ไม่เลอะไม่มีเหมือนแต่ก่อน
ค่ะแต่ก่อนจะคันมาก
มีค่ะและอาการคันข้างในช่องคลอดก็
ก็หายไปเลยค่ะก็หายไปเลย
ดีขึ้นไหมคะตั้งแต่แผงที่2เนี่ยนะคะยังอยู่ในกล่องแรกอยู่เลย
ค่ะแผงที่สองค่ะ จ้ะ
กลิ่นนะคะ
กลิ่นก็ไม่มีเลยค่ะ
มีไหม
ปกติมันก็จะทั้งกลิ่นทั้งคัน
ค่ะ
ค่ะ
อาการต่างๆที่ตอนแรกเนี่ยพี่หน่อยบอกมีปวดหลังปวดตัว
ค่ะปวดตรงนี้ปวดเวลาเรานั่งซักผ้าอะไรเงี้ยจะปวดหน่วงตรงหลังนี่มาก ให้ลูกสาวบีบ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อนี่ลูกสาวเหรอคะตกใจลูกสาวเป็นสาวแล้วยังไม่รู้เลยก็คือปวดอาการปวดอะไรต่างๆก็ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้คือพี่หน่อยเนี่ยมีอาการตกขาวมีอาการระบบภายในเสร็จแล้วก็เลยแบบว่าทานแต่นี่ลูกสาวยังสาวสวยอยู่เลยลูกสาวอายุเท่าไหร่คะน้องนิวเยียร์
ครับ อ่า
16 ปีค่ะ
อายุ16ค่ะน้องนิวเยียร์ทานด้วยเหรอคะ
ทานค่ะพอ
ทานด้วยเป็นอะไรอะทำไมถึงแบบเนาะใครแนะนำให้ทาน
ค่ะ คุณแม่แหละค่ะ
คุณแม่นี่แหละค่ะเพราะน้องแต่ก่อนประจำเดือนจะมากระปิดกระปอย
ค่ะ
มาไม่ปกติค่ะ
แล้วก็จะมีสิวขึ้น
สิวขึ้นเยอะเลยแต่ก่อน
อ่า
น่าจะเป็นสิวเยอะ
ค่ะ
แล้วมันก็เริ่มลดพอทานแล้วก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะลดลงเรื่อย
อาการที่บอกว่าประจำเดือนมาไม่ปกติเนี่ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังนิดหนึ่ง
ๆมาแบบ มาสมมติเดือนนี้มัน มานิดเดียวแล้วเดือนต่อไปมันไม่ค่อยมา
อ๋อมันไม่
หาย
มาไม่ตรงค่ะไม่ตรงตามวันที่มาด้วยค่ะ
สม่ำเสมอเหรอคะ สมมุติ1เดือนเราต้องมาวันที่20บางทีมันหายไปเลย
ค่ะแล้วเวลามาก็ปวดท้องค่ะปวดท้องประจำเดือนต้องเอาน้ำร้อนอะไรเงี้ยถุงน้ำร้อนมา
ค่ะ ปวดขนาดไหนที่บอกว่าปวดท้องประจำเดือน
ปวดบิดเลยค่ะท้องบิดเลย
ขดลงไปเลยไปโรงเรียน
ค่ะ
ไหวมะ
ไม่ไหวถ้าสมมติไปปวดที่โรงเรียนก็ต้อง
ต้อง ต้อง ลาป่วย
เข้าห้องพยาบาลที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อเป็นหนักมากส่วนใหญ่จะเป็นกันนะคะสาวๆวัยรุ่นปวดท้องประจำเดือน
เยอะฮะ เยอะ คือต้องเข้าใจว่าสมัยยุคนี้เป็นยุคที่รีบเร่งและอย่างบางทีน้องเรียนถูกไหม
อืม
ค่ะ
ฮะแล้วเครียดเครียดกับเพื่อนเครียดอะไรต่างๆเนี่ยภาวะทำให้ขาดตัวฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะน้อยลง
เรื่องเรียน
ค่ะ
ทีนี้ก็พอมันน้อยลงปุ๊บกระบวนการทำงานของร่างกายผู้หญิงอย่างที่บอกเนี่ยคือที่เขาบอกฝ้าแดดฝ้าลมเป็นสิวพวกเนี้ยเกิดจากฮอร์โมน
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ทั้งนั้นเลย เมื่อมันมีการปกติความว่าความเครียดหนักนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างของพี่เขาเนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตกขาวและอย่างที่เราได้พูดไปแล้วว่าคือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยเกิดจากมดลูกที่มันมีปัญหา
ค่ะ อื
นะฮะทีนี้พอมันมีปัญหาปุ๊บสิ่งที่มันขับออกมาเนี่ยมันขับออกไม่หมดนะฮะพอออกไม่หมดมันก็สะสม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 
ม
นะพอสะสมมากขึ้นมากขึ้นปุ๊บมันก็เกิดปัญหาเหมือนที่พี่เป็นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะแต่นี่อาการแบบโหหายห่วงจริงๆเลยอย่างน้องนิวเยียร์เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นสิวด้วย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาเขาบอกว่าน้อยลงเยอะก่อนหน้านี้เป็นเยอะมาก
ค่ะ
ขนาดไหนอะ
โอ้ยเต็มเต็มหน้าค่ะ
เต็มแก้มเลย
เต็มแก้มสองข้างอย่างนี้เลยเหรอคะ
จน แล้วก็ไปแบบไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เพราะมันเกี่ยวกับฮอร์โมนในร่างกายอาจจะแบบแม่ก็เลย แบบซื้อสมุนไพรทานจากภายในสู่ภายนอก
ให้ทานสมุนไพรดีกว่าพอดีเด็กวัยรุ่นบางคนเดี๋ยวนี้เป็นสิวเต็มหน้าอาจารย์ค่ะขึ้นจนแบบไม่มีพื้นที่จะขึ้นแล้ว
ครับ
ใช่
อะนะคะแต่ปรากฏว่าไปใช้ยารักษาก็ไม่หายอันนี้มันหายได้ไงคะอาจารย์
คือการรักษามันแค่ยับยั้งคือมันเป็นยาปฏิชีวนะที่ไปยับยั้งนะฮะไม่ให้อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดมากกว่านี้แต่มันไม่
ค่ะ
อืม
ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุคือฮอร์โมนมันต้องแก้ที่ต้นเหตุทำให้กลไกการทำงานปกติพอกลไกการทำงานปกติระบบเลือดปกตินะฮะ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่องใสขึ้นนะฮะ
อืม
มีเพื่อนทักไหมว่าหน้าตาดีใส
เพื่อนบอกว่าไปทำอะไรมาใสขึ้น
ตอนนี้เขา
แล้วก็
สวยขึ้น
ทักเยอะเขาบอกสวยขึ้น
อารมณ์ดีด้วย
ค่ะรู้สึกว่าอารมณ์ดีขึ้นเยอะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีขึ้นไม่หงุดหงิด
อารมณ์ดี ไม่หงุดหงิด
ค่ะ
เพื่อนๆก็ทักกันใหญ่เลยสิอย่างนี้ไปโรงเรียนสวยเชียวนิวเยียร์ไปทำอะไรมา
ก็ทานแนะนำเพื่อนบางคนก็เป็นเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็แนะนำไปลองทานดูนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องรอให้เกิดอาการหรือต้องเป็นวัยทองหรือวัยผู้ใหญ่เท่านั้น
ครับ
วัยรุ่นอย่างน้องนิวเยียร์เนี่ยก็ทานได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เยอะเป็นเยอะ
อันนี้คือทั้งคุณแม่คุณลูกทานกันแบบทั้งบ้านเลยคุณแม่กับคุณลูกนี่ดูไม่ออกนะตอนแรกมานึกว่าคุณพี่กับคุณน้องค่ะตกใจหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือได้สุขภาพครบหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
อารมณ์ก็ดีขึ้นเยอะ
แม่ทานแล้วรู้สึก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาอารมณ์ดีขึ้นค่ะ
แต่ก่อนจะ
แม่ไม่
ไม่
หงุดหงิด
ค่อยดุ
วัยทองอาการวัยทอง
มากแต่ก่อนจะหงุดหงิดแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยมาก
<laughs> อ้าวนี่เรื่องจริงนะ
อ่า
คุณแม่กับลูกสาวเนี่ยประจำ
ทะเลาะกันบ่อยมากค่ะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้
แป๊บเดียว
ไม่ละ
ตอนนี้ก็คือไปไหนไปกัน
อารมณ์ดีอ๋อ
ตอนนี้ พี่สาวน้องสาวเลย
ดีจังเลยอ่ะอย่างนี้คุณแม่ก็แนะนำให้คุณลูกทานหรือคุณลูกคนไหนทานอยู่เนี่ยก็เอาไปให้คุณแม่ทานได้
ค่ะ
ครับ
นะคะก็จะได้สุขภาพร่างกายที่ดีแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
งั้นฝากเลยละกันนะคะให้พี่หน่อยฝากเชิญชวนในอาการที่พี่หน่อยเป็นแล้วก็ แอลดี ช่วยยังไงบ้าง
ฝากทานได้เลยนะคะยาสตรีแอลดีนี่ดีมากๆเลยค่ะ ทานไป2แผงนี่เห็นผลเลย ดูหน้าตาได้เลยแต่ก่อนกะเยอะมากค่ะตอนนี้ลูกสองยังสวยค่ะ
นี่อาการต่างๆ
อาการต่างๆตอนนี้หายหมดเลยค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะตกขาวก็คือไม่มี ค่ะ
ปวดหลังปวดตัว
ปวดหลังอะไรก็หายหมดค่ะตอนนี้ดีมากเยี่ยม
ค่ะ ฝากแนะนำเลยนะคะนี่ลูกสองแล้วแต่ว่าโอ้โหยังเป๊ะยังเช้งอยู่เลยนะคะเอาละมาน้องนิวเยียร์บ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อยากฝากเพื่อนๆวัยรุ่นทุกคนนะคะที่เป็นมีอาการเป็นสิวแล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะก็อยากจะแนะนำให้รับประทานยาสมุนไพรสตรีตาแอลดีค่ะของเขาดีจริงๆค่ะ
นี่วัยรุ่นก็ทานได้นะคะอาจารย์ค่ะนี่เลยนะคะ1กล่องค่ะกับยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตรา
ใช่ครับ
แอลดี นะคะ1กล่องมีมาตรฐานมีทะเบียนยามีเลขที่เรียบร้อยนะคะ G301/52 นะคะด้านนี้ก็มีสัญลักษณ์นะคะเครื่องหมายฮาลาลนะคะ
ครับ ก็ไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่แล้วค่ะอิสลามก็ทานได้นะคะ
ต้อง
1กล่องเราบรรจุทั้งหมด50แคปซูลค่ะที่สำคัญนะคะในกล่องเนี่ยพอแกะออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาแพ็คดีมาก
ครับ
นะคะเป็นฟอยล์เป็นนี่เลยนะคะห่อแบบนี้ฉีกออกมาอีกทีหนึ่ง
รับประกันว่าไม่มีเชื้อรา
ไม่มีเชื้อราในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของมาตรฐานการผลิตคุณมั่นใจได้พอฉีกซองฟอยล์ออกมาคุณผู้ชมคะนี่เป็นแผงแบบนี้ค่ะแผงละ10เม็ดนะคะก็มีทั้งหมดอีก5แผงนะคะ50คืออันนี้มันดีในเรื่องของความสะอาดด้วยเพราะว่าแยกเม็ดต่อเม็ดเลยคุณผู้ชม
ครับ ถูกต้อง ครับ
นะคะก็นี่แหละค่ะ50แคปซูล1กล่องนะคะกล่องละ750บาทค่ะวันนี้พิเศษเพราะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีเหมือนกันนะคะ 3กล่องค่ะราคา
ครับ
250 บาท ลดไปเลยค่ะ เหลือราคา 3 กล่องเพียงแค่ 2,000 บาทถ้วนๆเลยนะคะ จะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ รีบโทรมาเลยทันทีตอนนี้นะคะ ที่หมายเลข 0817262204 นะคะ และหมายเลข 0817526228 นะคะ เอาล่ะ วันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และแน่นอนนะคะ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายค่ะ ให้ยาแคปซูลสมุนไพรสำหรับสตรีตรา แอลดี ช่วยดูแลคุณนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะของ ญ.หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรให้รอติดตามนะคะ วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ